สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของทั้งคนโสดคนมีคู่และคนที่มีสถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีธนูประจำช่วงเดือนกันยายน 2564 นะครับ เรามาเริ่มดูกันที่คนโสด คลิปนี้เป็นคลิปรายเดือนนะครับ เป็นคลิปที่ครอบคลุมทั้งเดือนนะครับ เรามาดูที่คนโสดชาวราศีธนูครับว่า ตัวคุณนะครับในช่วง เดือนกันยายนนี้สถานการณ์ความรักของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นครับ สำหรับคนโสดชาวราศีธนูนะครับ ในช่วงนี้คุณรู้สึกว่า ตัวคุณเองนะครับ คุณค่อนข้างที่จะ ผ่านเรื่องหนักๆเหนื่อยๆมานะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ แล้วตัวคุณเองคุณก็รู้สึกว่าณเวลานี้คุณค่อนข้างพร้อมนะครับ ที่จะมีใครสักคน แต่ว่าคุณก็ยังไม่เปิดใจเต็มที่นะครับ ถ้ามีใครสักคนเข้ามาคุณอยากจะดูนานๆนะครับ แล้วคุณก็อยากจะส่องนะครับ ให้รู้นะครับว่าเขาเป็นยังไงก่อนนะครับ คุณถึงจะก้าวเข้าไปในชีวิตเขาหรือว่าเดินทางเข้าไปในชีวิตเขานะครับ ทีนี้ตัวคุณชาวราศีธนูหลายๆคนนะครับ อาจจะมีคนที่คุยอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าคนที่ชาวราศีธนูคุยอยู่ตอนนี้นะครับ หรือว่าจะได้เจอเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะครับ ในช่วงเดือนกันยายน 64 นี้นะครับ และคราวนี้นะครับ คนที่มี เข้ามานะครับ คนที่เข้ามา ให้คุณคนโสดชาวราศีธนูได้เจอนะครับ เขาจะเป็นยังไงครับในช่วง กันยายน 2564 นี้นะครับ หลายๆคนอาจจะได้คุยกันแล้วนะครับ คนที่คุณคุยอยู่เวลานี้หรือคนที่คุณอาจจะได้เจอนะครับเขาอาจจะเป็นชาวราศีเมถุนนะครับ หรือว่า ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่ชาวราศีเมถุนนะครับ เขาอาจจะเป็นคนที่ มีความรักนะครับที่เป็นคนเขาเรียกว่าไง เหมือนกับ ดูคนนะครับจากลักษณะของ ความมีเสน่ห์นะครับ มีแรงดึงดูดนะครับ แล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาอาจจะ รู้สึกว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาเจอเหตุการณ์ที่เขารับไม่ได้นะครับ มีการ ทำให้ ถูกทำให้เสียใจนะครับ เป็นเรื่องที่แบบช็อกความรู้สึกเขานะครับ ตอนนี้เขากำลังปรับสมดุลตัวเอง และเขาพยายามเก็บเนื้อเก็บตัวเพื่อรักษาสภาพจิตใจเขาเองอยู่นะครับสำหรับคนที่คุณกำลังคุยอยู่หรือคนที่คุณจะได้เจอนะครับ ในช่วงเดือน กันยายน 2564 นี้นะครับสำหรับชาวราศีธนูนะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าตัวคุณนะครับจะทำอย่างไรนะครับ ชาวราศีธนูกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ ตัวคุณจะทำอย่างไรครับ ตัวคุณเองนะครับ คุณจำเป็นต้องรอนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องดูสถานการณ์อยู่นิ่งๆนะครับ ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ แล้วคุณก็จำเป็นที่จะต้อง เหมือนกับ อยู่ ด้วย ความมั่นใจในตัวเองนะครับ ว่าคุณจะยังสามารถควบคุมสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ให้เป็นไปตามที่คุณเนี่ยตั้งใจไว้ได้นะครับ โดยการที่พยายามทำให้ตัวคุณเนี่ยยังอยู่ใน ลักษณะของการรักษาความสัมพันธ์ด้วย การที่ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะครับ กับคนคนนี้มากนัก กับคนที่คุณกำลังคุยมากนักนะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับว่าตัวเขาเขาจะทำอย่างไรครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ ตัวเขาเองนะครับ เขา ยัง ตั้งมั่นอยู่ใน ความคิดเดิมๆของเขานะครับ แล้วเขายัง ถือดาบป้องกันตัวเองไว้อยู่เลยนะ เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครนะครับ แล้วเขาก็ยัง พยายาม move on นะครับ จากความรู้สึกความรักครั้งเก่าที่เขาเพิ่งเคยเจอเรื่องที่เขาไม่คาดฝันมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเวลานี้นะครับ ชาวราศีธนูนะครับ คุณจำเป็นจะต้องให้เวลามากๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะคุยกับคนคนนี้ต่อนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าไพ่ Miracle นะครับ จะแนะนำอะไรนะครับ ชาวราศี ธนูและลัคนาธนูที่เป็นคนโสดครับ ขอสามคำจาก Miracle ครับ มันเป็นเรื่องที่แล้วแต่จริงๆนะครับ แล้วแต่นะ แล้วแต่ตรงนี้มันสอดคล้องกับไพ่ทาโร่ยังไง คือตรงนี้นะครับ คุณสามารถตัดสินใจว่าคุณจะรอเขาก็ได้ หรือคุณจะเลือกที่จะเดินทางใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวคุณเองคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความสมบูรณ์พร้อมในหลายๆด้านอยู่แล้วนะครับ มีความพร้อมทางด้านจิตใจ ค่อนข้างดีนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะของ ความพร้อมทางด้านจิตใจที่ต่างกันกับคนที่คุณนะครับอยากจะคุยด้วยณเวลานี้นะครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขายังมีความคิดที่เป็นลบกับเรื่องของ ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับยังมีความกลัวยังมีความหวาดระแวงอยู่ในใจนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าอยากคุยต่อก็ต้องให้เวลาเขานะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากรออันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับสำหรับชาวราศีธนูและลัคนาธนูที่เป็นคนโสดนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่คนมีคู่นะครับชาวราศีธนู ชาวราศีธนูที่มีคู่ครับ ตัวคุณเองนะในช่วงเดือนกันยายน 64 นี้ สถานการณ์ของคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรครับ หน้าไพ่ออกมาลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวจะต้องขออนุญาตนะครับเปิดในเรื่องของตัวของคู่ของคุณชาวราศีธนูนะครับก่อนนะครับ ว่าคู่ของคุณนะครับในเดือนนี้นะครับตัวเขาสถานการณ์จะเป็นอย่างไรครับ ในเดือนกันยายนนี้นะ เพราะมี Tower ขึ้นมานะครับขอเคลียร์ฝั่งเขาไปพร้อมกันเลยนะ โอเค มันเหมือนกับว่า หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้เป็นสามีภรรยากันนะครับเป็นช่วงเวลาที่คุณเปราะบางกันมากๆเลยนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะเพราะว่าณเวลานี้นะครับเดือนกันยายนนะครับอาจจะมีบางคนนะครับคุณ อาจจะเป็นชาวราศีธนูเองนะครับที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลัง ตั้งใจจะทำโฟกัสไปที่เรื่องของการงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วมันมีเรื่องที่คุณไม่คาดฝันเข้ามาตรงนี้แต่คุณพยายามแข็งใจอยู่นะครับคุณพยายามที่จะปรับสมดุลตัวเองคุณพยายามที่จะ balance ตัวเองอยู่ณเวลานี้นะครับพยายามที่จะ ใช้ เรื่องของ การปรับสมดุลตัวเองหรือการที่จะหาความยุติธรรมให้ตัวเองอยู่ณเวลานี้ในเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับและตัวคุณเองคุณก็พยายามที่จะเป็นคนที่หนักแน่นและมั่นคงนะครับในการที่มีราชาเหรียญขึ้นมาตรงนี้นะครับเหตุมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเหตุมันเป็นเพราะว่าในฝั่งของคู่ของคุณนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับคือหมายถึงว่าไม่ว่าเขาจะเป็นเพศใดก็แล้วแต่นะครับ คู่ของคุณนะครับณเวลานี้นะครับเขา เรียกว่า ผมมองว่าเขาไปแอบรักใครบางคนนะครับเขาไปแอบรักใครบางคนนอกเหนือจากคุณนะครับแล้วเขามีความผิดหวังนะครับในสิ่งที่เขาคาดหวังกับอีกคนหนึ่งนั้นไว้นะครับแล้วมันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมันมีการแสดงออกมาชัดเจนเลยว่าตัวเขาเนี่ย เก็บทรงไม่อยู่เก็บอาการไม่อยู่แสดงออกให้เห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยมีการโปรเทคนะครับมีการตั้งดาบปะทะกันกับคุณนะตรงนี้นะครับณตรงนี้นะและยิ่งถ้าเกิดว่าคุณนะครับยิ่งจู่โจมนะยิ่งจู่โจมยิ่งเข้าไปถามไปซักไซ้นะครับเขาก็ยิ่ง เหมือนโปรเทคตัวเองนะครับปกป้องตัวเองมีการ เถียงนะครับมีการโต้เถียงมีการคัดค้านเกิดขึ้นนะครับมันเป็นเหตุชนวนที่ทำให้คุณรู้ว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นนะตรงนี้แต่คุณเองคุณพยายามเก็บทรงตัวเองนะครับพยายามเก็บอาการตัวเองแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ควบคุมอารมณ์ตัวเองอยู่ณเวลานี้นะครับคราวนี้เรามาดูกันนะ อันนี้ก่อนที่จะไปดูนะครับขยายในผลลัพธ์ของคนมีคู่ต่อนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเหตุการณ์นี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะครับอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดก็ได้นะถ้าเกิดว่าท่านใดตรงนะครับขอให้ไปประยุกต์ให้เกิดประโยชน์นะครับในการตัดสินใจสูงสุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่ตรงนะครับก็ขอให้ปล่อยผ่านไปอย่าเก็บไปใส่ใจอย่าเก็บไปเป็นเรื่องในใจของตัวเองนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการความชัดเจนในเรื่องของตัวเองนะครับอยากมาดูดวงส่วนตัวด้วยกันก็มาดูดวงส่วนตัวด้วยกันได้นะครับผมให้รายละเอียดในเรื่องของรายละเอียดที่ใช้ติดต่อแล้วก็แพ็กเกจในการดูดวงนะครับไว้ในช่องคำบรรยายแล้วคราวนี้เราไปขยายกันต่อครับ สำหรับ ชาวราศีธนูนะครับที่มีคู่นะครับคุณจะตัดสินใจทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ครับ คุณจะหาทางออกให้กับเรื่องนี้นะครับ ที่มันคลุมเครือคลางแคลงใจคุณอยู่นะครับ ด้วยการที่คุณอาจจะไปปรึกษาเพื่อนนะครับหรือถามนะครับคนใกล้ชิดของคุณนะครับว่าจะเอาอย่างไงดีนะครับในเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะครับอาจจะมีการขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดนะครับว่าควรจะ ตัดสินใจอย่างไรนะครับในขณะที่ตัวของคู่ของคุณเองนะครับเขาเป็นอย่างไรนะครับ เขาจะทำอย่างไรครับ ตัวเขาเองนะครับในช่วงแรกนะครับเขาจะเป็นแบบเหมือนไม่รู้ทำตัวไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่สนใจนะครับเป็น The Fool นะครับแต่พอคุณเริ่มที่จะหาทิศทางในการที่จะเป็นทางออกในความสัมพันธ์นี้เริ่มทำตัวคลุมเครือบ้างนะครับในช่วงที่คุณพยายามไปปรึกษาเพื่อนหรือหาทางออกนะครับเขาเองเขาจะกลับไปมองว่าคุณเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วเขาจะพยายามกลับมาง้อคุณนะครับตรงนี้ก็ขอให้เป็นจุดที่ชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะครับเก็บไว้พิจารณาว่าคุณควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะครับในสถานการณ์นี้นะครับพยายามทำ ทุกอย่างของตัวเองให้มันถูกต้องไว้นะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ในช่วงที่เขารู้คุณค่า ว่าคุณมีคุณค่าสำหรับเขาขนาดไหนนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าคุณนะครับว่าคุณจะปฏิบัติตัวยังไงกับเขาต่อไปนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าไพ่ Miracle นะครับจะแนะนำอะไรชาวราศีธนูที่เป็นคนมีคู่นะครับขอ3คำนะครับจากไพ่ Miracle นะครับว่าไพ่ Miracle จะบอกแนะนำชาวราศีธนูว่าอย่างไรสำหรับชาวราศีธนูที่มีคู่ โอเค Miracle ออกมาฟ้องนะครับว่าออกมาแนะจริงๆออกมาแนะนำแหละก็คือเขาออกมาบอกก็ได้แนะนำก็ได้ฟ้องก็ได้นะว่า ในงานนี้นะครับมีคนงานดีนะในเหตุการณ์นี้มีคนงานดีเข้ามาหาคู่ของคุณนะครับมันเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยตัวคู่ของคุณเนี่ยมีอาการเปลี่ยนไปนะครับแสดงท่าทีไม่เหมือนเดิมนะครับมีการมาชักจูงนะครับมีการมาชักจูงให้แบบเหมือน คู่ของคุณเกิดการเปลี่ยนใจเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าในที่สุดคนคนนั้นนะครับก็เทคู่ของคุณไปนะครับทำให้คู่ของคุณเนี่ยเสียหลักนะครับแล้วก็เก็บทรงไม่อยู่นะครับจึงเป็นเหตุให้คุณเนี่ยจับทางได้จับโป๊ะแตกได้กับอย่างที่มี Tower ขึ้นมาตรงนี้นะครับก็ ให้ชาวราศีธนูและลัคนาธนูที่มีคู่นะครับลองเอาสิ่งที่ผมได้ทำนายไว้นะครับในเรื่องของ เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับรวมถึงการที่ผมขยายผลนะครับว่าคุณจะทำอย่างไรนะครับในเหตุการณ์นี้นะครับที่มันมีการฟ้องออกมาก่อนหน้าเนี่ย เอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับว่าคุณจะควรปฏิบัติตัวยังไงนะครับกับคู่ของคุณนะครับทุกอย่างทุกสิ่งนะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเองนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีธนูที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนกันยายน64นี้ สำหรับชาวราศีธนูที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าณเวลานี้นะครับ คุณกำลัง โอเคแหละในการที่ขยับมาเป็นคนที่ คุยกันนะครับ ถึงแม้ว่าบางคนคบกันแล้วก็จริงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ให้สถานะในการที่เป็นแฟนหรือว่าเป็นอะไรกันชัดเจนนะครับ เพราะตรงนี้คุณก็สังเกตอยู่ว่ามันจะต้องใช้เวลานะครับในการที่ศึกษาดูใจนะครับ แม้ว่าคุณจะพยายามให้ความรู้สึกดีๆไปเท่าไหร่ แต่ว่าคุณก็ยังต้องใช้เวลานะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะนับจากเวลานี้ไปนะครับ คราวนี้เราไปดูครับว่าคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณชาวราศีธนูนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ สถานการณ์ของตัวเขาจะเป็นอย่างไรครับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไฟสะท้อนหน้าไพ่นิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะ พอดีอัดตอนช่วงกลางคืนนะครับ พยายามไม่ใช้ไฟด้านบนนะ เพราะว่ามันจะสะท้อนหน้าไพ่มากนะครับ สำหรับตัวคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับชาวราศีธนูนะครับ ตัวเขาเองณเวลานี้นะครับ เขาค่อนข้างที่จะ เหมือน มี อะไรบางอย่างเข้ามานะครับ เหมือนมีคนพยายามเข้ามาหาเขาทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย เขา ระแวงใจตัวเองเหมือนกันกลัวใจตัวเองเหมือนกันนะว่าจะหลงไปนะครับกับสิ่งที่เข้ามานะครับ แล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาเลือกนะครับที่จะทำอะไรสักอย่าง action อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ หรือพยายามที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันเกิดความชัดเจนนะครับ ในขณะที่จิตใจเขาเองเนี่ยก็ยังสับสนวุ่นวายอยู่นะครับ เพราะมันมีคนเข้ามาหาเขานะครับ เหตุการณ์นี้อาจสลับกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการสลับกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่ามันเป็นพลังงานที่สลับกันระหว่างคุณกับเขาจริงไหมนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามันคลุมเครือไม่แน่ใจก็มาดูดวงส่วนตัวด้วยกันได้นะ รายละเอียดอยู่ในช่องคำบรรยายนะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อครับว่าแล้วตัวคุณชาวราศีธนูนะครับ จะทำอย่างไรครับในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในเดือน กันยา64ตัวคุณเองก็เลือกที่จะ take action นะครับ แสดงความชัดเจนนะ แล้วตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจในตัวเองนะว่าคุณ เป็นคนที่เขาจะไม่เปลี่ยน คุณจะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้โดยที่เขาจะไม่เปลี่ยนใจนะครับ โดยที่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณเนี่ยจะไม่เปลี่ยนใจ แต่ขอลองดูก่อนนะ ว่าแล้วคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณเขาจะปฏิบัติกันยังไงนะครับ เขาทำตัวยังไงนะ เขาจะหายจากคุณไปสักพักหนึ่งครับ เขาจะกลับไปทบทวนตัวเองนะครับ ไปคิดทบทวนกับตัวเองนะ แล้วเสร็จแล้วเขาถึงจะให้คำตอบได้ว่าเขาจะยังไงนะครับ ทีนี้ผมขอขยายนะครับ ราชินีดาบ1ใบนะ ถ้าเขาคบกับคุณอยู่ก่อนแล้ว เขาจะเลือกที่จะ อยู่กับคุณ ต่อไปนะครับ เขาจะเลือกคนที่เขาจะมั่นใจได้ว่าจะเป็นครอบครัวกับเขา หรือว่าให้ความรู้สึกที่ มีความมั่นคง มีความอบอุ่นในจิตใจกับเขานะครับ มากกว่านะครับ ซึ่งณตอนนี้ ดูแล้วว่า ต้องไปดูนะครับว่า ใครมาก่อนมาหลังอะไรยังไง แต่ในสถานการณ์นี้ผมขอดูว่าเป็นฝ่ายของคุณชาวราศีธนูที่มาก่อนนะ แล้วคราวนี้เราไปดู นะครับว่าไพ่ Miracle นะครับจะแนะนำอะไร ชาวราศีธนูที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ขอ3คำจากไพ่ Miracle ให้ชาวราศีธนูที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับ Miracle นะครับขึ้นมาฟ้องนะครับว่านะขึ้นมาชี้แนะนะครับว่าณเวลานี้นะครับมันมีเรื่องราวมีเบาะแส ให้คุณได้สัมผัสได้นะครับว่ามันมีคนใหม่นะครับเข้ามาเพิ่มนะครับเข้ามาคูณเข้าไปในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับเรียกว่าตัวคุณเองนะครับคุณจะต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจ ได้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าคุณตัดสินใจอะไรไม่ได้นะครับว่าถ้าคุณมั่นใจว่าตัวคุณเองนะครับเป็นคนที่ดีพอนะครับคุณจะเลือกได้นะครับว่าคุณจะยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะครับหรือว่าคุณจะเลือกที่จะออกไปนะครับจากความสัมพันธ์นี้แล้วไปหาทางเลือกใหม่หรือว่าไปเริ่ม ความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือว่าไปมองหาคนที่คุณคิดว่าจะเข้ากับคุณได้มากกว่าคนคนนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องแล้วแต่ที่ ชาวราศีธนูจะพิจารณานะครับหรือบางทีคุณอาจจะให้โอกาสเขาใหม่ครั้งหนึ่งก็ได้นะตรงนี้แล้วแต่คุณนะครับ แต่ว่าการที่ไพ่ออกมาตรงนี้เนี่ย บอกได้เลยว่ามีคนใหม่เข้ามาแน่นอนนะครับเป็นเครื่อง confirm เลยว่า คนที่ คุณคุยอยู่ด้วยนะเวลานี้คบอยู่ด้วยนะเวลานี้นะครับมีคนใหม่เข้ามานะครับแล้วมันมีโอกาสมากๆเลยที่คุณจะต้อง ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะสุดท้ายเขาจะหนีไปไหนจากคุณไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับของชาวราศีธนูนะครับลัคนาธนู ถ้าท่านใดผ่านมาเจอเป็นครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดกันในคลิปต่อๆไปท่านใดที่กดติดตามแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับหรือท่านใดอยากคอมเมนต์พูดคุยกันกับผมนะครับคอมเมนต์มาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันหรือสนใจอยากสั่งซื้อไพ่ Miracle นะครับมีจำนวน120ใบ987 บาทนะครับก็ทักมาได้ตามไลน์ดีที่ผมให้ไว้นะครับผมให้ไว้นะครับในช่วงมุมจอนะครับตรงมุมจอในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับและในช่องคำบรรยายนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับก็ผมมีรายละเอียดแพ็กเกจนะครับให้ไว้นะครับแล้วก็ทักกันมาได้นะครับส่วนท่านใดที่อยากได้ไพ่ Miracle นะครับหรืออยากจะรู้ว่าไพ่ Miracle ใช้งานยังไงนะครับทักมาถามกันได้นะครับหรือจะสั่งซื้อก็ทักมาถามกันได้นะครับ ใน LINE ID เดียวกันกับที่ให้ใช้ในการติดต่อเพื่อดูดวงส่วนตัวนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับให้นะครับว่าไพ่ Miracle มีการใช้งานยังไงนะครับสำหรับคนที่สนใจเพื่อที่จะเอาไปใช้ตอบคำถามแบบจุกจิกจุกจิกของตัวเองในระหว่างวันเพื่อช่วยประกอบการตัดสินใจนะครับในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ